พรพรรณปลอบเพื่อน ไอบีเค อัลโทส อย่ารู้สึกผิดที่พลาด แพ้ด้วยกันต้องชนะด้วยกัน ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลี ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ รอบสอง ซึ่ง ไอบีเค อัลโทส เอาชนะแทจอนชองกวางจัน เรดสปาร์ค ที่นำมาโดยเมกาวตี ปีหลังตัวเก่งทีมชาติอินโดนีเซีย ไปแบบสุดมัน สามต่อหนึ่ง เซต หลังจบเกมชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์ มือเซตวอลเลย์บอลหญิงไทย ออกมาเปิดเผยความรู้สึก หลังช่วยทีมปลดล็อกแต้มสำคัญ โดยระบุว่า คิดว่าต้องบล็อกให้ได้อยู่แล้ว เพราะรู้สึกว่าถ้ามันทัดมือเรา มันก็มีสิทธิ์ที่เราจะบล็อกได้ คือมันเป็นความในใจที่จะต้องเอาให้ได้สักแต้มหนึ่ง นอกจากนี้พรพรรณยังปลอบใจคิมจองอา ขณะกำลังน้ำตาซึม เนื่องจากรู้สึกที่ทำผิดพลาด แม้ทีมจะชนะก็ตาม โดยพรพรรณพูดปลอบว่า แพ้ก็แพ้ด้วยกัน ชนะก็ชนะด้วยกัน อย่าไปคิดแบบนั้นเอาใหม่ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ